ครับ ข้อแตกต่างของคนสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบัน สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือความขยันและความอดทนครับ
อันนี้คุณยายแกกำลัง
สมัยนี้ไม่มีใครมานั่งเสียหญ้าแบบนี้แล้วนะครับ
เสียหญ้า
วันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับมาดูสวนบักแฟงนะครับ บักแพงนะครับ ของคุณยายนะครับกำลังมีลูกอ่อนๆขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เป็นหน่วยจอนะครับ
มันคือบักแนบนะแม่ เอ้ย อืม นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นหน่วยจอครับ บ่ทันใหญ่ครับ อ่า นี่อีกอันหนึ่ง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ
บักแนบครับ
ก็สิ่งที่ดีงามกว่าบักแนบก็คือนี่แหละครับ คุณยายนี่แหละครับ ความขยันของแกดูนะครับ ขยันจริงๆ บักแนบนี่ บักแนบนี่ครับ อ่า ภาษากลางเพิ่นว่าอิหยังน้อครับ บักฟักรึบักแฟงผมก็บ่มั่นใจนะครับ นะครับ
อืม
เขาเอิ้นอิหยังน้อครับ ผมก็บ่มั่นใจนะครับ แต่รู้แต่ว่ามันคือบักแงบครับ ครับ แล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเครือหนึ่งครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งของเพิ่นนะครับ นี่จ่ออยู่ครับ
นี่สามลูกครับ บักแนบ กำลังออกดอก เอ้ย จอเต้
เบิ่งติครับ เบิ่ง นี่ครับ เปิดให้เบิ่งครับ นี่หน่วยหนึ่งนะครับ นี่ก็หน่วยหนึ่งนะครับ เว้าเรื่องบักแนบแหล้วครับ แกงใส่ปลาก็แซ่บ ใส่กบก็แซ่บครับ พี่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 ครับ อีกหน่วยหนึ่งเด้อครับเด้อ กำลังพอแกงเลยอ่อนส่ำนี้นะครับ นี่อีกหน่วยหนึ่งนี่นี่ นี่ครับผม
<coughs> เปิดไปก็เจอแหละ
พู้นเด้อครับ แกงใส่ปลา ใส่ กบนี่แซ่บปานหยังนะครับ อีกหน่วยหนึ่งครับผม ครับ คันภาษาไทยนี่บัก บักแนบนี่ภาษาไทยเพิ่นว่าอิหยังผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อครับเด้อ